สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในปีที่ผ่านมามีเทรนด์ของดาราที่ผลิตเครื่องสำอางขายครีมกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ เทรนด์ของผู้ผลิตเครื่องสำอางเองก็ต้องยกระดับให้ไฮเทคมากยิ่งขึ้น และออกมาด้วยนวัตกรรมนี้ค่ะ เครื่องผลิตครีมส่วนบุคคลค่ะ
ทุกวันนี้เรามาถึงยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างก็ทำมาตอบสนองความเป็นเฉพาะบุคคลมากขึ้น แม้กระทั่งครีมบำรุงผิวค่ะ ให้คุณลองคิดดูแล้วกันว่าน่าจะดีนะ ถ้าเกิดเราสามารถดีไซน์สูตรสกินแคร์ที่เป็นสูตรเฉพาะของเราได้ เสมือนมีห้องแลบส่วนตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดบริษัท Nu Skin Enterprise ประเทศไทย ผู้นำนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ชะลอวัย ได้สร้างปรากฏการณ์ด้วยการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ชื่อว่า agelocme ที่กำลังมาแรงและก็คอนเซปต์น่าสนใจมากค่ะ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากเหล่า Beauty Blogger และก็กูรูความงามทั่วโลก เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะด้านความงามตัวแรกๆของโลกเลยค่ะ ที่ให้เราเลือกสูตรครีมบำรุงผิวหน้าได้ด้วยตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทั้ง Android และ iOS ภายใต้ชื่อ agelocme C สามารถเลือกปรับสูตรได้ถึง สองพัน สูตรจากการกรอกข้อมูลลงในคำถามประเมินสภาพผิวตัวเราเอง ผ่านแอปพลิเคชันนี้แหละค่ะ เพื่อให้เข้ากับการแก้ปัญหาผิวของแต่ละคนได้ตรงจุดครบทุกจุดบนใบหน้า ผิว ใต้ตา สิว ฝ้ากระก็ช่วยได้แบบเห็นผลค่ะ ความพิเศษของเครื่อง agelocme ยังให้ผู้ใช้มีอิสระในการกำหนดสูตรตามความต้องการ สามารถตั้งค่าความเข้มข้นของเนื้อครีม น้ำหอม ระดับสารกันแดด จากนั้นแอปก็จะประมวลผลจนได้เป็นโค้ดเฉพาะตัวเราออกมา และหลังจากนั้นก็ส่งโค้ดนี้ผ่านออนไลน์ค่ะ ไปยังที่บริษัทเขารอรับครีมสบายๆจัดส่งให้ถึงบ้านพร้อมเครื่องเลย ครั้งแรกของคนที่ซื้อเนี่ยจะได้รับเครื่อง agelocme พร้อมผลิตภัณฑ์ชุดมาตรฐาน หนึ่ง เซตสำหรับทดลองใช้เป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อประเมินสภาพผิวดูก่อนค่ะ จากนั้นเริ่มดีไซน์สูตรของตัวเองได้โดยเฉพาะ โดยครีมเฉพาะบุคคลทั้งเซตนี้ประกอบด้วยเซรั่มและครีมบำรุง ห้า ตัว สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง เดือนด้วยกันค่ะ เราไม่จำเป็นต้องยึดติดครีมสูตรเดียวก็ได้นะคะ เลือกเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเรา หรือแม้แต่กำหนดสูตรได้ตามฤดูกาลและการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ อย่างหน้าร้อนหรือใครทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ เพิ่มสารกันแดดให้มากกว่าปกติไปเลย หรือเลือกครีมแบบเนื้อเจลก็ได้ ก็ดูแล้วรูปทรงสวยงามทันสมัยดีค่ะ เครื่องนี้มาพร้อมกับกลไกอัจฉริยะตัวหนึ่งด้วยที่เรียกว่า Micro Layering เป็นเทคโนโลยีการผสมเนื้อครีมที่มีขั้นตอนซับซ้อนมากกว่า สี่สิบ ชั้น เพื่อความแม่นยำในการจ่ายครีมค่ะ พิสูจน์แล้วว่าให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าการทาครีมลงบนผิวหน้าปกติถึง สาม เท่า นอกจากนี้มีระบบจ่ายสูญญากาศ จ่ายครีมเท่ากันเป๊ะทุกครั้งที่กดพอดิบพอดี แค่สอดมือเข้าไปแบบนี้ ครีมจะถูกปล่อยปรื๊ดลงมาพร้อมใช้งานเลยค่ะ ก็ไม่ต้องยุ่งยากในการทาครีมหลาย ๆ ตัวอีกต่อไป ที่สำคัญยังได้ครีมที่สดใหม่สะอาดทุกครั้งที่ใช้ค่ะ ถือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มองหาการบำรุงผิวเฉพาะบุคคลแนวใหม่ ยุคดิจิทัลแบบนี้ก็ถือว่าเป็น Beauty Gadget ที่มาแปลกน่าสนใจค่ะ และก็เป็นข่าวดีสำหรับสาวๆไทยค่ะ เพราะว่า Nu Skin เนี่ยได้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะคะ ต่อไปไม่ต้องกลัวตกเทรนด์เลย ใครชอบจัดปะ
ถือว่าเป็นความสวยแบบ สี่จุดศูนย์ กันนะคะ เป็นกิมมิคของบริษัทเครื่องสำอางเลยก็ว่าได้ค่ะ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้จันทร์ถึงศุกร์ Daily ซี ทรี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ